นกคือฮ้องม่วนแท้แจ๊ก เมื่อกี้น่ะนกฮูกร้องอยู่ตรงนู้นโอ้สนั่นป่าอยู่วังหันพี่น้อง เริ่มคิดพ่อ เอาโทรศัพท์มา ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่ม อูดควันยุงพี่น้องอูดยุง เพราะอาศัยอยู่ในป่าเนาะยุงมันหลายเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้แจ๊กกับบักกาตั้งแต่ว่าไอ้ดอกท่านตะวันแม่มนเบิดล่ะ มันกินท่านตะวันพี่น้อง อากระหนองมันนี่ สวนผักน้อยๆใส่กระปุกกระแป้งเอา มันเมื่อยหลายพี่น้อง เออพื้นที่หลายเอ๊ะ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  แฮะแจกเกอ แจกหมู แจก มันก็บ่มีหม่องปลูกพี่น้องเอ้ยมันหกหลาย นอกจากสิจ้างรถไถมาไถออกนะ อืม เฮาก็บ่มีเงินจ้างปานนั้นเนาะพี่น้องเฮาก็เฮ็ดตั้งแต่หม่องนี้แต่ว่าหม่องพูนแดดเข้าบ่ถึงพี่น้องบ้านพื้นดินของข่อยนี่แดดเข้าบ่ถึงแต่อย่างเงืดบ่พี่น้อง เออเป็นตาน่าเสียดายนะคิดอีกทีนึงน่าเสียดายนะพื้นที่ เราไม่ได้ใช้งานเนาะแค่เดินเที่ยวป่าเออนั่นแหละงานใส่งานมันได้ <laughs> ก็เลยอยากหัวพี่น้องเอออยากหัวเจ้าของ เออ เกือบยี่สิบไร่แต่ว่าหันไม่มีที่ปลูกผักไม่มีที่ อะไรทั้งสิ้น เออมีที่สำหรับเดินนั่นแหละเออเอาไว้เดินพนะเดินป่า แล้วก็เดินหาเห็ดเดินถ่ายคลิป <laughs> ซ้ำนั่นแหละพี่น้องเปล่าประโยชน์ไหมล่ะ อืม ประโยชน์น้อยอ่าไม่ไม่ใช่ว่าเปล่าหรอกก็ประโยชน์น้อยน้อยสุด ก็อยู่ไปเนาะพี่น้องเนาะ ซ้ำหาทางออกได้อยู่ไปสักก่อนเนาะพี่น้องเนาะอืม โอ้ยภาษีเขาโหดคักเด้พี่น้องพี่พี่นี่แม่ มันขึ้นอีกแล้วไหมขึ้นลงแล้วก็ขึ้นเลยทีเนี้ย หลังจากพยธรรมเนี่ยว่าขึ้นมันเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นหรอกเชื่อว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่ามันโอ้ แพงคักบ้านบ้าน คนก็ระมัดระวังในการ อัน จับจ่ายใช้สอยเนาะพี่น้องเนาะเออ ตลาดบ้านก็อย่าเพิ่มตุกติ๊กว่าซั่นพ่อใหญ่ว่า อย่าเพิ่มตุกติ๊ก ถ้าอยู่ในเมืองขายได้ว่าอยู่ของข่อย อยู่หลังเก่าสามมือเท่านั้นล่ะเขาคนคนก็เข้ามาดูตั้งแต่วันแรกนั่นแหละเออ แกมาเบิ่งยาวๆล่ะตั้งแต่วันแรกเลยเออ เสนอเขามาสิบกว่าคนพุ่นน่ะแล้วก็ขอเขามาเบิ่งวันต่อไปสามคนมือละสามคนพี่น้องเขาก็มาแป๊บเดียวเนาะ เออย่างออกย่างเขาบ่เอามาเบิ่งประมาณเกือบยี่สิบคนนะพี่น้องอาทิตย์หนึ่งนะ อืมคักบ่ แต่ว่ามันก็แข่งขันกันนำมันน่ะแล้วก็ มาดูแล้วก็จากไปก็มีมาดูแล้วก็ไม่ไหวก็ไป <laughs> ก็มีนะบ้านหลังเก่านะ เสียงอะไรวะ เฮ้ยเสียงอะไรวะไปดูที่ นกฮูกน่ะมันก็เสียเอานกฮูกมาใส่หนีไว้เนาะตอนแรกเอาไปไว้หน้าบ้าน แต่ทีนี้เราสระน้ำตรงนั้นเอาไว้ให้สัตว์กินไง แบบพวกกระต่ายพวกไอ้กวางอะไรเนี่ยเขามาเขาก็จะได้กินน้ำพวกนกง่วงไก่ง่วง แต่ว่า พ่อใหญ่บอกว่ามันสำหรับไล่สัตว์เด้ว่าสันไล่นกเด้ว่าสัน ข่อยก็เลยโอ้ยลืมเบิ่งป้ายมันเนาะเออก็เลยเอามาวางไว้อันสวนผักนี่เนาะเออก็ไข่นี่ เอามาไล่นกอยู่นี่เออก็แม่นอีหลีล่ะลืมข้าว อืม พอได้กินผู้เดียวนะพี่น้องเพราะฝรั่งเราบ่กินน้ำเฮาดอกเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะ เฮาก็ปลูกพอได้กิน ผักกาดผักคะน้าคะเนอแล้วก็ไอ้หอมกุ้งหอมซี่อิหยังก็ว่าไปเนาะนี่เห็นบ่ เออมันก็พอได้กิน กินผู้เดียวหั่นนะพี่น้องนี่ก็ต้นหอมก็พอได้ใส่ลาบใส่ก้อยเนาะพี่น้อง ก็บ่ได้กินก้อยกินลาบจักเที่ยดอกหว่าเออบ่กินดิบเนาะพี่น้องเนาะ เออแต่ว่าพูดถึงว่านะพอได้ใส่แก้วใส่หยัง ใส่ป่นอยู่เด้เห็นบ่ อืมนี่ก็ผักแพรวน่ะเห็นบ่ก็มีเก็บเบิดทุกอย่างอยู่แต่ว่าหันมีอะเตาะอะแตะอันนะพี่น้อง ตามภาษาข่อยเห็นบ่ เห็นบ่เอออันนี้ก็ผักแพรว อันนั้นก็หอมใบม่อนเห็นบ่สะระแหน่พุ่นน่ะอันนั้นก็ผักติ้วผักติ้วฝรั่งแล้วก็ไอ้แอปเปิลปลูกไว้ นี่ก็ต้นนี่ก็ข่าไทยนี่ไม่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่า อืม อืมปลูกไป ปลูกไปเพราะอัน แก่เมื่อยแก่หยังซื่อๆแต่ว่าให้ว่างน่ะมันบ่ว่างดอกพี่น้องงานมันหลายตั้งแต่ดูแลหมากับเมื่อยแล้วหมากับแมว อืม นะจะเวลาส่วนตัวอีกเนาะพี่น้องเนาะเขาเฮ็ดบ่ไหวดอกอืม ข้าวโพดกับปลูกไว้หั่นกระดับพะเนียวพะขันแล้ว <laughs> บัดเทียอยู่ในในเมืองตอนอาศัยอยู่ในเมืองเนาะปลูกอ้อมหัวอยู่ แต่แต่เพื่อนบ้านเขาเขาบ่ปลื้มเด้อพี่น้องแต่อยู่ในเมืองไปปลูกไอ้พืชแบบนั้นน่ะแต่อันนี้มันเป็น เป็นญาติเป็นพี่น้องกันเอ้ยเป็นไอ้เป็นเพื่อนกันเพื่อนสนิทกันเขาก็เลยอาจสิ เขาไม่ได้ชอบหรอกแต่เขาเขาพูดไม่ออกอะไรประมาณนี้เปล่าเราคิดว่าเอาเองนะเพราะว่ามันนำมันนำพาซึ่งแมลงไงพี่น้องแมลงเยอะไง แบบเดี๋ยวก็นอนนี่นั่นเนาะแมลงแมงบงแมงนอนแล้วก็ไอ้เขาเรียกอะไรพวกนกพวกอะไรเงี้ยกระรงกระรอกเงี้ยเขาไม่ชอบไงเพื่อนบ้านอย่างนั้นอ่ะ ฉัน <coughs> มันก็เป็นกฎระเบียบเขาเนาะแต่ว่า เขาก็คงจะว่าเราเป็นคนไอ้นี่นะเนาะ เออก็เลยว่าฉันขอฉันปลูกในเด้อฉันฉันแบบ คลายเครียดฉันเขาก็บว่าจน จนกลัวเขาคิดเอาเองแล้วว่าโอ้เขาไม่ชอบนี่หว่าเนาะ เออนั่นแหละ เราก็เลยวางแผนว่าเออเราออกมาอยู่ นอก นอกตัวเมือง ไปอยู่ที่อื่นกันดีกว่า ไปอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ส่วนตัวจริงๆทีนี้ไม่มีใครใกล้เคียง <laughs> บ่มีผู้ใดจักคนบ่ได้ยินเสียงมนุษย์เลยนะพี่น้องได้ยินแต่เสียงสัตว์ เออ ไม่ได้ยินเสียงมนุษย์เลย อืมปานนั้น โอ้ยอันนี้แร่ดิดตัวนี้แร่ดิดข่อย โอ้มันเป็นหมากตัวเนี่ยหมากแร่ดิดแร่ดัดเนี่ย <laughs> พุ่นน่ะ มันเป็นหน่วยกระบองป้องแป้งอยู่นี่ เอ้ย อันนี้อันอันอันนี้ข่อยคือ เด็ดมันบ่ฮึพี่น้องขนาขนานี่เด็ดบ่ฮึเด็ดไปใส่มาม่ากันนะ อืม มองนี่อันอีหยังนอนี่นอมันคือบ่เกิดนอ เอ้ยเอ้ยดอกไม้ติเอ้ยข่อยเอาดอกไม้มาใส่บ่ข่อยก็งงของเจ้าของโอ้ดอกไม้ตัว อันยายอันนี้ก็ลืม อ่าลืมหลังมันอันนี้ปลูกหลายอย่างเนาะกับว่านสะไปโลดนะลืมข้าว มันบ่แจก ผักหอมใบม่อนนี่ก็พอดีได้กินนั่นล่ะเอ้ย สิได้ไปเอาน้ำมาอันหดผักอีกกันนะ หรือว่าสิใส่เมื่อวานนี่ใส่สายยางสีดยืนอยู่พูนอยู่เทิงอันเทิงเฮือนพุ่นบาดนี่ก็โดคอลงมาเอานะสีดแล้วมันก็มันก็ล่มนะนะ มันตำผักแล้วมันล่ม อืม